สวัสดีจ้า ตอนนี้เราก็มาถึง หน้างานสระบุรีแล้ว วัดตาลเดียว
อบตตาลเดียว
อบตตาลเดียวที่ห้ามเอ้ยลุง ธรรมดาแล้วเนาะคนเฒ่า ถึงสถานที่แล้วถึงสถานที่แล้ว
ว่า
เวทีกำลังเริ่ม
ว่าจอดใส่วะ
พุ่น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 ห่ม เอาเข้าห่มก่อน
อยู่ในพุ่นก็
นี่ มีสระบัว พุ่นพุ่นใต้ต้นไม้พุ่นพ่อมึงพุ่น
บ่พูดเราพูดเราไปทางพูดเรา
ว่ะ
มู่เขาพูด
นี่ใต้ต้นไม้นี่ก็ได้นี่
อย่างผมบ่บ่อยาก
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
อย่างมึงนอนน่ะ
อาดาเขาพุ่นก็ได้ หรือหัวเสียบนี่ก็ได้ อย่าเขาลึกหลายเพื่อลูกว่าสบายได้ออก
เขานี่
อ้าว เบิ่งสภาพ คนว่าสบายเป็นไข้ตั้งแต่เมื่อวานนี่จ้ะ จักจะรอดหรือยังไงต้องรอดูอาการถึงเย็นก่อน ตอนแรกแม่ว่า มาส่งแล้วสิกลับ มาส่งน้องแก้มแล้วว่าจะกลับแต่ตอนนี้ต้องรอดูอาการก่อนหรือจะยังไงต้องรอดูเย็นๆค่ำๆนู่นล่ะ โอ้ สถานที่ถือว่ากว้างเติบจ้ะจ้ะ โอ้ เป็นสถานที่กว้างที่หมองนั่งลงนั่งเล่น โอ้ยลมแห้งหลายพี่น้อง แห้งลมแห้ง อากาศก็เย็นวันนะอากาศก็หนาว อ๋อทางงานกลับไปตั้งที่ดีกว่า ออกกำลังกาย ฝั่งนู้นแม่ครัวได้กำลังจัดเวที แม่ครัวกำลังตั้งเวทีสวัสดีค่ะ แม่นั่นผักเสี้ยนบ่เนี่ยฮะ บ่แม่นได้เนาะ
อ๋อแม่นแม่มันคุ้นๆเฉยๆอิหยัง
มันเป็นผักคล้ายๆกันนั่นบ่
แม่นแม่นค่ะ
สวัสดีครับพ่อค้าครับ อ้าวตั้งเวทีแล้วเด้นี่เด้ ว่าน้ำแห้งอ่ะน้ำใส่อีกแล้วนี่ น้ำใส่อีกน้ำใส่อีก เออน้ำมันน้อยเดี๋ยวหม้อมันนี่ไหม มันนี่มีเมนูอย่างมื้อเนี่ย เมนูอย่าง
วันนี้เมนูแห่คอนวอยเป็นผัดกะเพราค่ะ
โอ้
ผัดกะเพราใส่พริกหยวกใส่
ว่าตำแจ่วบ่ ว่าตำแจ่วข่อยกินแหน่ข่อยอยากวะ
ตำแจ่วยังแม่
พริกดิบอ่ะ
อยากว่าหนูก็อยากอยู่เด้
อยากคือกันปลาทูเค็มมันน่ะ
มันบ่มีหอมมันบ่มีหอมหัวใหญ่
มันมีตลาดอยู่แถวนี้บ่ฮะ
บ่มีหอมแดง ตลาดก็มีแต่ย่างไปได้อยู่หน่อยนึง
เจ๊เห็นเด็กน้อยแตกวุ่นๆอยู่ป่ะ
บอกแล้วมันแขนกูเนาะ
ค่ะน้องวลิศถึงกี่โมงลูก
รู้ว่าถึงเช้าหรือแม่หก
ออกออกจากโมงพวกเธอสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ออกประมาณห้าทุ่ม
ออกห้าทุ่มออกจากโดมเลยมันบอก
หนูเขาพัก ครับ แต่ว่ารุ่นผู้ชายเขากำลังสอบ
อ๋อ แก้มบ่สบายมื้อน่ะ
เขาก็สบาย
เออไข่ตั้งแต่เมื่อคืนน่ะ ว่าตอนแรกว่ามาส่งอ้ายแล้วแม่ก็สิกลับซะนะแต่หากเบิ่งอาการก่อน อ๋อ เวทีเวที
เป็นข้าวปจ้าถุงละยี่สิบจ้า
โอ้บ่ได้ตังค์มาเลยค่ะ หวัดดีค่ะพ่อ เอ๊ะฮอดจากโมงคะ
ตีสี่ครับ
อ๋อ
มาแล้วบ่เดี๋ยวนี้
มาแล้ว ผู้นอนไข่อยู่ทั้งรถผัวแต่เมื่อคืนน่ะ ตอนนี้โตนนี้
มันเป็นหยังมันบ่ทันได้หายเจ็บ
บออีเป็น แผลแขวคุดแล้วเบิ่งทรงลักษณะแล้วมันเลยก็ นั่น
อากาศเปลี่ยนนำเนาะ
แม่น
นอนอยู่รถล่ะเจ้
จ้ะอยู่นอนอยู่รถ
พักผ่อนกัน
ตอนแรกว่าไอ้มาโซ
หมายหมายถึงว่า มาฮอดนี่ก็เมื่อคืนนี้คือกันบ่กับพักอยู่นี่
เพิ่งมาถึง
บ่
นอนกับลูกชายชลบุรีป่ะค่ะเมื่อคืนน่ะ นอนกับลูกชายชลบุรีเขาให้นอนน้ำเขาให้เอาพัดลมกลับบ้าน
อืม
มันหนาวแล้วก็บอกให้กลับ
โอ้ลวงไปชนอีก
ก็จากออกจากงานแล้วก็ย้อนมันน่ะสี่สิบโล
จากระยอง แถวใดเนี่ยมันแถวอย่างนี้แถวแถวใด
เขตอุตสาหกรรมเลยอะมองลูกชายอยู่อะมัน
แหลมฉบัง
เออแม่นแม่นแม่นแหลมฉบัง
เขต ชนเขตพัทยา
สวัสดีค่ะ เนี่ยแก้มไข่ทั้งรถว่ะ
ไปแม่ไปเบิ่งมันแม่
จากไปหนึ่งขึ้นนี่
ฝนใส่ตก
ไปคำบางชีเองแน่มันยัง
เตี้ย
หายใจอยู่บ่
ฮอดใส่ฮอดฮอดจากโมงพวกเธอ
พ่อหัวจะพ่อ
นั่นมันยังโมโหมันนอนมันสบายสบาย
โอ้เธอมากับพ่อแล้วนี่เตี้ย
ทีสี่เครื่อง
โอ้แม่นึกว่าเล่ารถมารถแดนเซอร์โอ้แล้วมารถของอันนะ
ขอมันนะมันมันทั้งเดนเซอร์ทั้งนักห้องทั้งหมอลำมันก็เลยดีพิเศษ แม่นใส่ไข่
น้องแก้มไข่
ชมน้ำหน้า
ใส่ไข่ว่าง
ไม่อยากมากับเพื่อนน่ะ
นั่นอีนี่อีกอีนี่อีก
ไข่แต่เมื่อคืนแล้ว ไข่แต่เมื่อคืน
ชมน้ำหน้า
เมืองเมืองหนาคนสมหนา
วันนึกว่าแก
ไปซื้ออาหาร
กินข้าวค่ะ
พาไปแน่ลำบากหลาย
เฮ้ยหนู
อยู่นั่นบ่แห้งบ่มีหม่องนอนมันมีแต่ผู้ชาย
แบบน่ะ
หม่องอันแม่อยู่ไปหาน้องเตอร์อะ
เดี๋ยวช่วงบ่ายๆเดี๋ยวพ่อไปอาบอยู่นี่ห้องสองห้องเขาจ้างมาไปให้
โอ้ยอีหลีบอกว่า
ไปค่ะขอบคุณสำหรับคลิปนี้เด้อมาถึงหน้างานแล้ว
โอ้ย